สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อความมงคลนะครับเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่มีการทำสูตร ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกใดๆทั้งสิ้น นะครับ และย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคล และการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เลขมงคลนะครับของฮานอยนะครับ ประจำงวดที่ 200 พอดีนะครับ 200 คือพรุ่งนี้นะครับ หรือวันที่1นะครับ ตรงกับวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกผลสลากกินแบ่งนะครับ ก็ก่อนที่จะไปวันที่1นะครับ เรามาดูผลของวันที่ 31 นะครับ 31 นะครับ ผลตั้งแต่รอบ 4 โมงนะครับ ผลตั้งแต่รอบ 4 โมง 2 นะครับ 6 5 นะครับ 5 4 นะครับ 2 6 5 5 4 และก็ รอบต่อมานะครับ <coughs> รอบต่อมา 717 นะครับ 7 1 7 6 1 นะครับ 7 1 7 6 1 เนาะ 7 1 7 6 1 มาดูรอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมง 2 3 9 นะครับ 3 0 นะครับ 2 3 9 3 0 รอบสุดท้ายนะครับ 6 9 3 นะครับ 0 6 นะครับ เหมือนกันแกล้งกันในวันนี้นะครับ หายไปทีละตัวนะครับสำหรับ 3 ตัวเกือบแตกเหมือนกันนะครับ มาดูรอบแรกนะครับ รอบแรก 2 6 5 5 4 นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีสำหรับตัวเด่นนี้นะครับ ทีนี้มาดูรอบ 5 โมงนะครับ 5 โมงผมให้ตัวเด่นไปที่ 2 ตัวคือ 1 กับ 9 นะครับ ดู 5 โมงนะครับ 7 1 7 6 1 ครับ เด้งครับ เด้ง 1 เลยนะครับ บึ้ม บึ้ม นะครับ ตามเวลา นะครับ เด้ง 1 7 ครับ 17 มานะครับน่าจะเสียดาย 61 เหมือนกันนะครับเนาะใครจะไปรู้แล้วพูดถึงนะครับมันก็เนี่ยกลับหัวกลับ ทีนี้มารอบ6โมงนะครับ6โมงผมให้อยู่3ตัวนะครับ0ตัวเดียวเน้นๆเด่นๆสุดคือ0รองมาคือ1และรองลงมาคือ9นะครับมา2ตัวนะครับ0มานะครับแล้วก็9มานะครับตามเวลาเป๊ะเลยครับให้3ตัวมา2ตัวก็น่าจะโอเคนะครับผมว่านะครับถูกใจสายวิ่งสายรูดกันเลยทีนี้ครับคือวันนี้นะครับประกบคู่มาคู่เดียวนี้ใจผมขอโทษด้วยนะครับเนาะ30ไม่มีแล้วก็มารอบสุดท้ายนะครับมันดูรอบสุดท้ายครับ69306ครับ0ยังมาแถมให้ นะครับ9ยังมาแถมให้อีกนะครับแต่เสียดาย93มันออก2รอบผมไม่ได้ประกบให้และเสียดายอย่างยิ่ง นะครับ029ดูมันออก239ในรอบสุดท้ายครับ693แล้วผม096ขาดเลข3คือมันวินกันอยู่ในนี้ครับเนี่ยถ้าเอามาวินกันอยู่ในนี้ นอกจากที่ผมประกบให้เนี่ยนะครับแตกแน่ๆวันนี้แตก2รอบด้วยนะครับถ้าเอามาวินกันเนี่ยเอามาสลับกันอีกครั้งเนี่ยแตกแน่ๆแตก2รอบด้วยทุกวันนะครับลองดูนะ พรุ่งนี้มันจะวินกันแตกในเลขตัวนี้ไหมเอามาค่ากัน แล้วตัดตัวที่ซ้ำก็ให้มันเหลือตัวเดียวเห็นไหมครับมันไม่ได้มีทุกตัวนะ เนี่ยแล้วก็มันก็ออกเห็นไหมครับมันออกกี่งวดเนี่ยหลายรอบด้วย นะครับ ออก2รอบด้วยนี่239นี่29นี่ก็มี3เห็นไหมมี9มันเหลือแล้วก็6เห็นไหมครับ6ก็มี ซ้ำกันเอามาเวียนกันนะแตกแน่ๆแตก2รอบด้วยวันนี้ถ้าเอามาเวียนกันถ้าทำเทคนิคนี้นะครับเนาะเรามาลุ้นกันดูพรุ่งนี้จะมาไหมนะครับวันที่1นะครับผมพรุ่งนี้ วันที่1นะครับเดือน4ปี65นะครับ วิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เลขมงคล นะครับ ฮานอยนะครับ ขวัญใจสายรูดวิ่งนะครับผม200ครับ200วันติดไม่หลุดแม้แต่วันเดียวนะครับ200วันติดไม่หลุดแม้แต่วันเดียวพรุ่งนี้ขอให้มีโชคทุกคนนะครับที่มารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ ลาวพัฒนาด้วยพรุ่งนี้ฮานอยอีกอย่าทิ้งกันนะครับผมนะ พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ตัวเดียวนะครับผมเลข1ครับ ตรองลงมา2นะครับเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นเลขมงคลของพรุ่งนี้ รองลงมานะครับ0นะครับลงมาอีก5ลองลุ้นตัวไหนจะเด้งน่าจะมีเด้งนะครับเหมือนเมื่อวานนะครับก็เหมือนของวันที่31นะครับเด้ง3ตัวหน้าเลยเห็นไหมครับทุกคนนะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับนะ ผมจะประกบกันนะทีนี้นะครับ 12นะครับ13 14นะครับ24เนี่ยนะ24 25 26นะครับ01 05 06ออกดีนักจะออกอีกไหม นี่นะครับเมื่อวานนี้03กับวันที่31ใน03 0 03 06นะครับ56 5เดี๋ยวนะ54 53นะครับ ลองประกบ3ตัวดูนะครับ1 6 8นะครับ2 8 7 2 0 9 8 3 6ตัวสุดท้าย6 3 5นะครับถ้าเป็นเหมือนผมบอกนะครับถ้าเป็นเหมือนผมบอก เขียนแบบนี้นะครับลองเขียนแบบนี้แต่ผมจะไม่ได้มาทำแบบนี้ให้ตลอดนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับมันเยอะ นี่มีตัวเลขตัวไหนบ้างนะครับมีตัวเลขตัวไหนบ้าง มี1 2 3 4ไม่มี5ไม่มีมี6นะครับ มี7มี8มี9มี0 1 2 3 1 2 3 6 7 8 9 0นะครับ น่าจะวิน3ตัวเนี่ยนะครับคือมันเยอะไงผมถึงไม่เขียนให้นะครับ เนี่ยสับกันนะครับ เนี่ยประกบกันแล้วแต่ใครชอบเนี่ยผมว่าน่าจะมาอย่างน้อย2รอบรอลุ้นดูนะครับถ้าทำแบบนี้เมื่อวานเนี่ยมา2รอบนะครับเห็นไหม นี่คือมันอยู่ในนี้มันเวียนกัน นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับน่าจะเข้าใจทุกคนนะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความมงคลครับนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับ มาดูเวลานะครับเวลาตัวเดียวเวลาเดียวจะมาอีกหรือไม่นะครับผมนะ นี่ตัวเดียว 18 นาฬิกาเลยครับเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานก็มานะทุกคนวันก่อนก็มาเด้งเลยนะครับเลข9ยับนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ 17:00 18:00 อันนี้ก็17กับ18นะครับ เห็นไหม2ตัวนี้มาตลอดแต่นี่แถมให้เลย19นะครับ19นี่เรียกว่าเป็นชุดแถมแล้วกันนะครับเนาะพรุ่งนี้นะครับให้เล็ง1กับ2ให้ดี ตัวไหนที่ติด1กับ2มาเนี่ยเห็นไหมครับเช่น01เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมครับติด1ติด2อะไรที่ติด1ติด2ให้ระวังดีๆนะครับมันน่าจะโผล่มาหลายรอบเหมือนกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับเพราะ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับโดยไม่เลื่อนนะครับและรับฟังรับชมโฆษณาจนจบนะครับก็ถือว่าเป็นค่าครูหรือว่าเป็นการตอบแทนกันนะครับอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับผมเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโชคดีเฮงๆปังๆกันเลยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ